สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับเมนูใหม่ครับ ปลาทูผัดใบโหระพาครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มกันดีกว่าครับ ตอนแรกเราเอาปลาทูของเรามาเอาก้างมันออกนะครับ แต่ส่วนเนื้อของมันเราเอาแยกออกมานะครับผม เราก็แกะเอาออกแต่เนื้อของมันนะครับ มา เราก็ทำเสร็จแล้วครับ เนื้อปลาทูของเราก็มันตอนนี้มันไม่มีกลางแล้วครับ เรามาตั้งกระทะกันครับ รอให้มันร้อนนะครับ แล้วก็ค่อยเทน้ำมันลงไปครับผม เวลาทอดเนื้อปลาทูลงไปก็มันจะได้ไม่ติดกับกระทะนะครับ รอให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะครับ โอเคน้ำมันของเราก็ใกล้จะเริ่มร้อนแล้วก็เราเอาปลาทูของเราไปทอดเลยครับ เราพยายามดูแลเนื้อปลาทูนะครับ อย่าให้มันติดกระทะนะครับ เวลามันติดกระทะแล้วก็ เนื้อมันจะแตกนะครับ มันก็ทอดได้สวยงามครับ เราก็คว่ำมันอีกฝั่งหนึ่งครับผม เราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเรามาทำพริกกับกระเทียมกันนะครับ ใส่ไปเลยพริกประมาณ 7 เม็ด กระเทียมประมาณ 7 เม็ดครับ ตามไปเลยครับ เราก็ตำละเอียดแล้วนะครับ ต่อมาเราตั้งกระทะใหม่ครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับผม รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ แล้วก็เราเอาพริกกับกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้เอามาคั่วนะครับ ให้มันหอมก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปด้วยน้ำตาลครับ ครึ่งช้อนครับ แล้วก็ตามไปด้วยผงชูรสครับผม ครึ่งช้อนครับ แล้วก็เราใส่ไปด้วยซีอิ๊วขาวครับผม แล้วก็ใส่ไปด้วยน้ำมันหอยครับผม เอาแบบพอประมาณนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาครับผม ต่อมาเราก็คั่วมันเลยครับ คั่วมันให้หอมนะครับ มันจะออกแดงๆแบบนี้นะครับ มันก็เริ่มมีกลิ่นออกมาแล้วครับ แล้วก็ใส่ไปด้วยใบโหระพาครับผม ใส่ไป แล้วก็คนมันต่อครับ ให้ใบโหระพาของเรา มันจะออกกลิ่นมาหอมมากเลยครับ แล้วก็เราเติมน้ำเปล่าไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันมีน้ำออกมานะครับ คนมันแล้วก็เราก็ชิมมัน เราเอาชอบรสชาติไหนครับ เราก็ปรุงไปเลยครับ ต่อมาก็ใส่ปลาทูที่เราทอดมาเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนมันไปเลยครับ เมนูของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราเติมน้ำนิดหน่อยนะครับ ปลาทูผัดใบโหระพานะครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ